โอเคครับ
โอเคโทษทีไม่ใช่คนนี้ คามาโชสีเทาคามาโชสีเทาตามหลังผมมีกำไร
มี
เร็ว
สรุปมีใช่ไหม
บล็อก
ไหน
นี่ไง
ที่ล้าง
ที่ล้างรอที่ล้างเราลงก่อนได้นะเรามาลงก่อนโอ้โหไอ้เหี้ยเปิดเลยเอาเลยเอาเลยงั้นอ่ะไอสัตว์มาขนาดนี้เอาเลยให้มันลงเอาปืนจ่อปืนจ่อ ลงครับลงครับ ลงครับ อุ้มไป
ไอ้เดชเก็บ
ปืนยัง
เปิดแผนที่ได้ไม่เป็นไร
มึงออกวอดิ กูให้มึงลงแล้วมึงออกวอนะไอ้สัตว์
FM อยู่สีไหนครับ
สีเทาครับผม
ไป
สีเทาเหรอ
อ้าวสีเทาไม่ใช่ออกแล้ว
ยังสีเทาน่าจะไอ้สีมาละไป
มาแล้วเจมาแล้ว
ให้พี่เดฟ
ไอ้เสงไปรับเคน
อยู่ข้างเองเนี่ย
ผมว่า
ผมไปรับเคนใช่ไหม
ไปไกลๆเมืองเลยไหมตำรวจ
ไปดึงไกลๆเมืองมั้งไป
เสงไปรับไปรถเร็วอ่ะ
อย่ามาในเมืองเลยตอนนี้ตำรวจมันพีคจัด
รถเจ๊กดเกตโอเชียนยาวๆได้ไหมตำรวจตามไม่ทันหรอวะ
กดเกตโอเชียนยาวๆก็ได้เดี๋ยวขับ
กดเกตโอเชียนยาวๆไปเลยเดี๋ยวขับทางไกลๆอ่ะ
เช็คด้วยนะเผื่อมันมี2อันนะ
ดี
เมียไม่น่าจะมี2อันหรอก
กูว่าไม่น่าจะมี2อัน
ใช่มันเป็นเด็กฝึกอยู่เลยน่าจะ
โอ้ย
กอ
ไป ได้แล้ว
ไปขึ้นรถไฟไป แต่วิ่งบนรางรถไฟกูวิ่งข้างล่างปกติ
โอเค
ไม่ออกมาจากหน้าเมือง
มา
ขับเลย
มาเร็ว
จะเห็นกลุ่มคนยืนอยู่ตรงซ้ายมือนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์โรงไฟฟ้า
อ๋อรอคิวเข้าอยู่ใช่ไหม
ใช่
ต้องไปอาบน้ำด้วย
อาบบ้านอาบบ้าน
โอเค
ผิดทางฮัลโหล
ใครพาไปใครพาใครไม่ใช่ติดข่าวใครพับอหลงทาง
ไอ้เหี้ยรถเต็มเลยรถเต็มเลยรถเต็มปั๊มเลย
ปั๊มเลยเหรอ
เต็มปั๊มเลย
อะไรอ่ะ
ไปดู
ทำอะไรไม่ได้เรา
มาดูนะมันมาดู
เราเปิดไม่ได้นะ
ขับมา
เราไม่เปิดเราไม่เปิด
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยตรงไหน
ปั๊มเร็วๆมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเราดิฟนะเราดิฟ
ใช่ใช่งั้นเราก็ยิงได้ดิเราเดฟ
ได้ยิงได้ยิงได้
มาถอยมา
ถอยมาได้ปะแน่เลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาได้เอาได้
เกาะแต่เกาะอยู่อีกเลนนึงมันอยู่อีกเลนนึงเห็นเปล่าข้างล่าง
โอ้โห
ตามอยู่4คัน5คัน5คัน
เกาะแต่เกาะ
ไป เราเดฟ
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
โอ้ยเรายิงได้นะแต่ห้ามอุ้มมันนะ
ยิงได้แต่ห้ามอุ้มยิงได้ แต่ห้ามอุ้ม
เกาะแต่เกาะใครแตกบอกใครแตกบอก
จะยิง เสงเสงเสง
ใครขับมาชนกูวะ
อุ้มห้ามอุ้ม
อุ้มห้ามอุ้ม
เพื่อนเหรอวะไอ้เหี้ยแต่หมด
ผมงงไม่หมดเลย
ใครมั่งวัน
มั่งไว้จัด
ลงลงลง
ยิงกันเอง
ข่าวใคร
มันแตกหนึ่ง
เองโอเค ถอยขึ้นรถถอยเนี่ยแตกเยอะขึ้นรถถอยเลยดูเพื่อนนี้
ใครวะโอปะเนี่ย
เพื่อนดูเพื่อน
เปิดดีกว่าไอ้เหี้ย
โอแตกโอแตก
เฮ้ยยิงกันเองดิ
ก่อนถอยก่อนดูเพื่อน
ไม่ตาย
อุ้มอุ้มอุ้ม
ใครอุ้มมาใครอุ้มมา
สองตัว
ไอเด็ก
อุ้มคนอื่นนะ
เอารอมารับพี่
พาพาไปตรงอา32เลยแม็ก
เด็กขึ้นรถไอเด็กขึ้นรถ
โอ
ไอเด็กขึ้นรถเร็ว
โออยู่กับผมโออยู่กับผมไปตะพาตรงอา32เลย
โอเค
โอ้พี่ขาว
ทำช่องคันนึง
เฮ้ย
จีบีจีบีข้างหลัง
ใครพวกเราเหรอพวกเราเดฟ
ถอยถอยถอยออกออกออก
ถอยถอยถอยไปที่ตัดเครื่องยนต์
ไม่ใช่
มีคนแตกเปล่าใครมา
ถอยหน่อยเดี๋ยวไปขับรถโอเดี๋ยวไป
ไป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 เอาตัวเองเอาตัวเอง
เฮ้ยมาตรงที่ตัดรถยนต์ทำเครื่องยนต์น่ะ
นี่ข้างหลังไม่ใช่เราไม่ใช่หรอ
เพื่อนเราข้างหลัง
ข้างหลังไม่ใช่เรา
เฮ้ยเลิก
ไปทางไหนกันวะ
เฮ้ยเราไปผิดทางนะเฮ้ยกลับที่ปัด
เฮ้ยย้อนย้อนมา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 
กลับมาปั๊มหน่อยกลับมาปั๊มหน่อย
มาปั๊มมาปั๊ม
ผมต้องซ่อมนะเนี่ย
อยู่ไหน
ข้างหลังนะ มันกลับไปทางนั้นไม่ได้มึงอะต้องมา ตรงเขาอยู่กันตรงนี้4-5 คันเลย
มานะตำรวจมานะ
ตำรวจมานะ
น้องซ่อมนะไม่ได้
ไปไปก่อนไปที่ตัดเครื่องยนต์ก่อนไปรวมก่อนมันมั่วตอนเนี้ย
ไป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  มั่วมั่วกลับที่ตัดเครื่องยนต์
มั่วมั่วมากไปที่ตัดเครื่องยนต์
ตำรวจไปแล้วนะทางกูตำรวจไปคันหนึ่งนะตำรวจไปคันหนึ่งนะทางกู ตำรวจอยู่ตรงกู3 คันกำลังไปปั๊มพวกมึงต้องหนีแล้วพวกมึงต้องหนีแล้ว
หนีกำลังหนี
แต่กูคุยกับมันเอง
กูขึ้นดีกว่า
ดูใจเกาะ
ผมขึ้นเขื่อนมานะไม่ไหวไปไงไม่ได้รถพังว่ะ
ตั้งผมขึ้นเขื่อนมาครับ
ธรรมโชคขี่ตามนะ
เขื่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใครโดนชนอ่ะ
ผม
เดี๋ยวต้องหาที่แอบซ่อมก่อนเลย
พวกมัน
มีจีบีมีจีบีทุกวันด้วยนะ
มันชน
จีบีขาวนะจีบีขาวกับจีบีทองอ่ะ
มารับหน่อยได้ป่ะคนหนึ่งโอแตกอยู่
อยู่ไหนเราไม่ได้ว่ะกูรถเต็มกัน
ไม่ได้ใช่ไหม
พี่ได้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงนี้ขบวน
กูคันขาวข้างหน้า
คันขาวหน้าสุดเลย
กำลัง
มันตามกูเนี่ย
ตำรวจมาอื้อเลย
กลางแตกนะ มีแค่โอแตกแค่คนเดียวใช่ปะ
ใช่ใช่
ไปแถบเปล่าอ่ะ
ไปแถบ
เปิดไหม
มี
ไปไป
เรียบปะ
ใช่ใช่เดินซ่อมปะ
ซ่อมแล้วผมซ่อมแล้ว
ตำรวจกำลังมุ่งไปที่ตัดยะที่ตรงพวกวัดอยู่นะ ที่เกียร์เหล็กอ่ะวิ่งเข้าเมืองอยู่ตอนนี้ตำรวจอ่ะ ไล่พวกจีบีคันสีขาวอยู่
ผมลงอุตสาหกรรมมานะข้างหลังตำรวจนี่
ตำรวจ
ไม่เปิดหวอละ
สีฟ้า
เอามาโชว์ ขากูเปิดเลยสัตว์
นี่แยกกันก่อนไหม
พังเหรอ
สั่งที
ผมว่าเราออกซ้ายไปทาง
เราต้องหาที่นัด
ผมโดนยิง
คุณตำรวจผมโดนยิง
แบ็คเอาเลย
แบ็คโดนแล้วรถพัง
เสงอยู่ไหน เสง
ลงมาลงมา
ลง
แง่พี่ว่าเสง
หายแล้ว
อุ้ยชิบหายแล้ว
คัน
ตำรวจปะวะ
มัน
ก็สุดท้ายแล้วผมเอาแค่2ข้อหาครับขัดขวางกับยิงขัดขวางกับพกพานะ แต่ปืนผมเอา 5,000 ดอลลาร์พอโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้มันเมื่อกี้มันชุลมุนมากเลยเพราะผม ถึงขั้น ไอ้บ่นใส่ตำรวจไปเยอะเลยเอาเป็นว่านะ
ใครไม่อ่าน
มันมั่วซั่วหมดเลย
ผม
เป็น
กูเองนี่แหละมึง
แบ็คกันแหละ โอเคเป็นว่าสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตค้นตัวอีกทีแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่บิลทั้งหมดคนละ 7,000 ดอลลาร์นะแล้วก็จำคุกทั้งหมดนะ40 วันแต่ผมจะลดไปเหลือ30 วันนะโอเคไหม
จำคุกนะ
เอา25ไปโอเคไหม
เอาไปแล้วครับ
อาเฟลไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน คุณแบ็ค 7,000 นะ
แป๊บนึงนะจำคุกตรงนี้ได้ไหมอ่ะยังไงก็รอหาเซลด้วยเลยก็ได้อะครับ
จะอาจจะมีเจ้าที่มาปล่อยช้านิดนึงนะโอเคไหม
ไม่มีปัญหาครับ
ได้เนาะได้นะคุณแบ็คนะ 7,000 ดอลลาร์นะคุณแบ็คนะ
โทษโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะไม่มา
ทาง
นอนอยู่นี่
ทางข้างบนใช่ไหม
ใช่ตรงร้านหน้ากากเว้ย
หน้ากากเลย
นะ
เช็คไปเช็ค
ไม่มีอ่ะ
ถอดเสื้อให้ผมหน่อยพี่เคย
ไม่มี
มาด้วยกันไป
ฮะมีเหรอ
เหรอ
เอาบนดูไหม
เฮ้ย
พี่เคยโทรไปไม่รับนะ
พี่อะ
ไปด้วยกันไป
ขอที่
จอดรถอยู่
ขอที่
ได้อยู่นะป้นตรงนี้เลย
ได้แล้วได้แล้ว
เร็ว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 เคน
เออปะ
พี่ที่เดินเดินอยู่นี่มีนะ
ตำรวจปะเอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าเดินเดินอยู่มีนะข้อมืออะ
แล้วเดี๋ยวตำรวจอยู่ข้างหลังนะ
ไม่
ไปเช็คก่อนไปเช็คก่อน
ไม่มันเดินอยู่เนี่ย
นั่นไงมันตำรวจไม่เหรอกูเห็นมันเหมือนมี
แล้วทำไมมันมีข้อมืออะพี่
ก่อนดูก่อนดูก่อน
อยู่ตรงรถตำรวจอะ
เออ
มีข้อมือปลอมหมดอะ
ข้างเดียวกันด้วยนะ
เออ
ยิงเลยไหม
ให้ตำรวจไปส่งกันมั้งน่าทำไมกูเห็นมันเหมือน
เจอตำรวจเลยเอา
ตำรวจแล้ว
เหมือนตำรวจ
ตำรวจปะ
ไม่รู้ไม่อาจจะไม่ใช่ตำรวจ
เออ
เป็นแฟชั่นจะอยู่อีกฝั่งนึงแต่ถ้าเป็นอันเดียวกันก็จะอยู่ฝั่งเรา
ข้างเดียวกันเลยเจ๊
ตาม
ขวานะ
ให้ตำรวจช่วย
ตามไปตามไป
ให้ตำรวจไปส่งมั้ง
ตามเยอะอย่าตามเยอะ
ตามเยอะตามเยอะตามเยอะ
ไปสอนอ
ละสอนอละพอเลยพอเลย
ไปดูคันเดียวมันเข้าสอนอจริงเปล่าไปดูความชัวร์
คันเดียวห่างๆเลยคันเดียวห่าง
คันเดียว
เดียวห่าง
เจส้มปะวะไปเจส้ม
เจส้มปะ
เสงไปดูดิเสงคนเดียวเสงคนเดียวพอ
ก่อนเลย
เฮ้ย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 ไอ้เคียนี่อยู่นะอยู่เจ๊ส้มนะ
เอาไปดิ
ด้วยล่ะ
แบ็คดึงไว้ดิ
ดึงไว้แบ็คดึงไว้
เอาขึ้นรถก่อน
ชวนคุยไว้แบ็คชวนคุยไว้เดี๋ยวขึ้นรถก่อน
มีอะไรหรือเปล่าครับ
จ่อย
ฮัลโหลว่าครับ
ลง
แปดสีส้มนี่ใคร
หนีมันหนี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 
หนีนะบล็อกทางไว้จะต้มไหม
ตัวตำรวจมันล่อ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 ไอ้
เฮ้ยใครยิงวะ
ข้างหลัง
ใครยิง
ตำรวจยิงตำรวจยิงตำรวจยิง
ล่อมันล่อมันล่อ
ตำรวจแน่เลย
มันล่อมาทำไมวะ
ออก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 
จอด
ไม่แต่เรา
มันยิงเรา
ที่เปิดออกมาก่อน
มันเห็นกูถือปืน
โอเคครับใครเหลือบ้างตอน
ล้อมันยิงล้อ
นี่อยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย ตำรวจอยู่
3 คนใช่ไหม
ถึงละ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 
มันอยู่ในวอร์ดเออะ
อยู่ไหน
ตายอยู่
เสียงเสียง
ลืมมันชน
เต็มตัว
คนแรง
ใส่หมวกเลย
คุเซอร์คันแรกอยู่ขึ้นเขาได้ไหม
ใส่แล้วไปไหน
นอนอยู่นะนอนอยู่ข้างในห้องเลยหมอรักษาอยู่
มันไม่
ให้กูไปยิงคาตรงนั้นเลยเหรอ
ผ่าตัดอยู่ผ่าตัดอยู่
ผ่าตัดอยู่เหรอ
ยังใช่ใช่หมอพาอุ้มเข้าไปในห้องผ่าตัด
เอเสียงเอาถอดหมวกถอดหมวก ถ้ามันยังไงเราอุ้มแม่งมาตอนหลับเลย
เอาปืนเข้าไปจ่อแม่งตอนหลับเลยพี่แล้วอุ้มมาเลย
อยู่
ไปเลยปะ
ห้องในห้องวอร์ดเอ
ไปเลยนะ
ใส่เกาะด้วยนะตัวเลยนะ
ใส่ละแป๊บนึงใส่หน้ากากก่อน
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะไอ้อุ้มนัดให้ดีนะไอ้ เป็นคนเล็งนะไอ้นี่อุ้มขัดอุ้มเห็นปะ
เดี๋ยวดู
แล้วตอนนี้ต้องรีบนะ
นอนอยู่ในวอร์ดใช่ปะ
อ่ะ
หมอแจ้งแน่นอน
แป้นเดี๋ยวบอกให้
ไปเลย
งอกงอก ปังงอก
อย่าพูดอย่าแจ้งหยุด
นี่ใครอยู่หน้าโรงพยาบาล
ไปไปเลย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  เสียงลูกเสียง
อะไรครับ
ไป
เงียบๆไอ้สัส
ไม่รู้หมอไม่รู้ไปรู้
ผมเจ็บอยู่เนี่ย
ตามตำรวจตามเร็วเร็วเร็ว
บอกเลย
ไปแล้ว
ตามโรงพยาบาล
หลุดอยู่แล้ว
ตำรวจไปกระดาษเก่า
หลุดอยู่แล้วแหละหลุดอยู่แล้วหลุดอยู่แล้ว
สวย
อะไรนะครับ
มึงนั่งนิ่ง
คนไข้
ผมนั่งนิ่งเลยครับเนี่ย
เรียบร้อย
มึงชื่ออะไร
เลมอนครับ
พี่นุ้ย
มึงอยู่กับใคร
เปิด
อยู่กับใคร
ตอนนี้มีเหลืออยู่4คนเกม
อยู่กับสีอะไร
สีทองครับ
น่าจะเกม3นะ
เกม3แล้ว
ได้มาแล้วพี่
สีทอง
สีทอง
ใคร
เลมอน
แบ็คอยู่ร้านสักไหนวะเนี่ย
สักตรงวากอนไงร้านเดียวเลยเนี่ย
โอเคโอเค
มันชื่ออะไรนะม่อนเหรอ
มันบอกว่าเลมอน
อ๋อ
อยู่ร้านสักละ อย่าเพิ่งลงแป๊บนึง ใส่หน้ากากด้วย ใส่หน้ากาก ใช่เราวิ่งมาเราวิ่งมาเราวิ่งมา ลงจากรถเลยลง จะขอถอยให้ไม่เห็นทะเบียนก่อน
ไอ้นี่ลงมารถกูนะคามาโชอ่ะ คามาโช ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถอู้มันขึ้นรถไม่มานี่ อู้มันขึ้น308เด็ด ไปพระรามเก้าเลยสิ
คนแม่งอันนี้เลยพี่ค่ายทหารอ่ะ
อยู่ไหน
เดี๋ยวไปจะไปเปลี่ยนสีเลยทีเดียว
โอเคครับ ห้องสอบสวน
ไม่ได้เดี๋ยวมันเห็นสี
ส่งข้อความมาดิ
ปล้นเลย
ข้อความมา กดไม่ได้รถสีชมพูนะ308นะ
ยิงทิ้งยิงทิ้ง อยากยิงนะ
มีอันเดียว
อยากยิงนะแต่ปล่อยมันเดินกลับไปดีกว่า นั่นแหละ ปล่อยมันเดินกลับไปดีกว่า ช่างแม่งมันดิ อยากยิงแม่งทิ้งที่หายเลยพี่